ผมอาจารย์ Pangchangทยาหทัย เคยเขียนบทความเรื่องพุทธศาสนากับศาสตร์แห่งการทำนาย ตีพิมพ์ในหนังสือชุดปกรณัมของคนเกิดวันต่างๆ ขอนำมาเสนอเป็นตอนๆนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับ เรื่องพระพุทธเจ้าทำนายฝันของพระเจ้าปัทเวนสิบหกข้อ พระพุทธเจ้าผู้ทรงทำนาย กระเบื้องจะเฟื่องฟูลอย น้ำเต้าน้อยจะถอยจม เรื่องมีอยู่ว่าพระเจ้าปัทเวนหรือว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลนะครับ มาขอรับคำทำนายฝันจากพระพุทธเจ้า หลังจากที่ได้รับการทำนายจากบรรดาพราหมณ์และโหราจารย์ทั้งหลายมาหลายสำนักแล้ว ซึ่งล้วนแต่ทำนายว่าจะเกิดเหตุร้ายใหญ่โตต้องสะเดาะเคราะห์โดยวิธีการต่างๆ และหนึ่งในวิธีนั้นก็คือการฆ่าแพะเป็นจำนวนมากเพื่อบูชายัญ ส่วนพระพุทธเจ้าทำนายฝันของพระเจ้าปัทเวนว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นจริง แต่จะเกิดขึ้นในอนาคตเบื้องหน้าอันไกลโพ้น ซึ่งจะแตกต่างจากที่บรรดาพราหมณ์ทั้งหลายทำนายไว้ พระพุทธองค์ทรงทำนายอีกว่าเหตุร้ายที่เกิดขึ้นนั้นจะหมายถึงการเสื่อมในด้านศีลธรรม เช่น กรณีที่ฝันเห็นต้นมะเดื่อเล็กๆกลับมีลูก ก็หมายถึงว่าเบื้องหน้าอันไกลโพ้น กุลบุตรกุลธิดาจะไม่รักนวลสงวนตัว ตั้งครรภ์ตั้งแต่ยังไม่ถึงวัยอันควร ส่วนที่ฝันเห็นกระเบื้องลอยน้ำ เห็นน้ำเต้าจมน้ำ ซึ่งต่อมาก็กลายเป็นสำนวนไทยว่ากระเบื้องจะเฟื่องฟูลอย น้ำเต้าน้อยจะถอยจมนะครับพระพุทธเจ้าทำนายว่าคนทำความดีจะไม่ได้รับการยกย่อง ส่วนคนที่ทำชั่วจะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นต้น นี่เป็นตัวอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงทำนายฝันให้กับพระเจ้าปัทเวน ส่วนคำทำนายอื่นๆใน สิบหก ข้อ ก็เป็นไปในแนวการเสื่อมศีลธรรมในอนาคตเช่นกัน บางท่านวิพากษ์วิจารณ์ว่านี่ไม่ใช่เป็นการทำนาย เพราะการเสื่อมศีลธรรมย่อมเกิดขึ้นอยู่แล้ว ไม่ว่าพระเจ้าปัทเวนจะฝันหรือไม่ฝันก็ตาม และพระพุทธองค์ก็อาจจะทรงปลอบประโลมเพื่อให้พระเจ้าปัทเวนสบายพระทัยขึ้น และเพื่อจะได้ไม่มีการทำบาปฆ่าแพะจำนวนมากเพื่อบูชายัญ ซึ่งก็ถือเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเหตุผลที่น่ารับฟัง แต่การทำนายในประเด็นที่สองก็คือ การทำนายถึงอนาคตไว้ล่วงหน้าว่าจะเกิดเมืองเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเมืองปาตลีบุตร และทำนายถึงการล่มสลายของเมืองนี้ ซึ่งต่อมาก็เป็นจริงตามคำทำนายทุกประการเชิญติดตามฟังตอนที่สี่นะครับ เรื่องพระพุทธเจ้าทำนายการเกิดและการล่มสลายของเมืองปาตลีบุตร